แมว cat แมทเสือเสื้อโค้ทเรือโบ๊ทข้างคาว bat แรดหนู คนนี่ man แผนที่ map cap นี่ปูพริกหมูคูทีสฟิตปลาหมวก hat มาฮอตพอตหม้อด็อกเตอร์หมอไก่คอกด็อกหมา งู snake egg ไข่ไอตา pen ปากกา book หนังสือมือนี่ hand
น้องนาย
คือเรื่องเนี้ยเอาพูดตรงๆทำงานเพื่อผู้ชาย
นะฮะมันก็รวมทั้งตลกเหมาตลกไก่นะ ตลกใหม่ตลกเก่าก็รวมกันไป
เป็นภาพยนตร์ที่เขาเรียกว่าอะไรดูแล้วผ่อนคลายอ่ะมันมีเลยบทไปเยอะครับ แต่ว่าสนุกสนานครับ
แมว cat แมทเสือเสื้อโค้ทเรือโบ๊ทข้างคาว bat แรดหนู คนนี่ man แผนที่ map cap นี่ปูพริกหมูคูทีสฟิตปลาหมวก hat มาฮอตพอตหม้อด็อกเตอร์หมอไก่คอกด็อกหมา งู snake egg ไข่ไอตา pen ปากกา book หนังสือมือนี่ hand
น้องนาย
ไม่รู้ตัวเลยว่าเป็นนางเอก
ตกใจมากเลยเอาอยู่ดีได้รับบทนี้เลยเหรอ
เพิ่งมารู้พร้อมกับทุกคนวันนี้อะถ้าหนูไม่นำตอนนี้ก็คือแม่ตั๊กแล้วอะ เฮ้ยเอาจริง ๆ การร่วมงานอะตอนแรกอะเก่งที่สุดคือน้องนาย เพราะว่าเขาดูแบบสุขุมอะดูแบบเขาว่าแตกต่างจากพวกเราเยอะเลยนะคะ จริงๆอะพวกเราอะมาในไลน์กลุ่มเดียวกัน มีเขานี่แหละที่หลุดจากไลน์กลุ่ม และบางทีแบบเราเล่นอะไรอะคือเราคิดว่าอันนี้เราตลกแน่ แต่หันมาที่นายนายบอก ฮะแล้วไปไงต่ออะไรเงี้ยไปแค่ซีนเดียวเจอกันซีนเดียวซีนที่สองเขาเป็นหัวหน้าไลน์กลุ่มไปแล้ว
จริงๆละลายพฤติกรรมยากไหมอ่ะ
ไม่ยาก จริงๆอะพื้นฐานก็เป็นคนตลก วันแรกเราเข้าหาเขาเลย
วันแรกเลย
วันแรกเลย
ไม่มีห่วงตัวเลย
วันแรกไม่มีการพูดด้วย ใช้ร่างกายใช้ร่างกาย
เอาจริงๆนะ นอกจากตอนแรกที่บทเขียนมาว่าทำงานกับทีมพี่ยอด แล้วพระเอกตีลังกาเก่ง ต่อมาคือนางเอกคือจ๊ะ เราเลยแบบโอเคแล้วก็
ซึ่งตอนนี้จะเชื่อเลยว่าเป็นนางเอกใช่ไหมตัวละครลับ
อยู่แล้ว
ผู้กำกับพูดแล้ว ยังไง
เนี่ยพอผู้กำกับบอกนางเอกขนลุกไปทั้งตัวแล้วอะ แล้วต้องกลับไปเพิ่มค่าตัวอีกแล้วอะ คือเรื่องเนี้ยเอาพูดตรงๆทำงานเพื่อผู้ชาย
นะฮะมันก็รวมทั้งตลกเหมาตลกไก่ ตลกใหม่ตลกเก่าก็รวมกันไป โอ้มีความสุขมากเลย ก็ได้อยู่ใกล้ชิดกันวันๆทำงานร่วมกันอุ้ยไม่อยากให้จบเลยหนังเรื่องนี้ อยากให้มีภาคสองในเรื่องนี้เหมือนชีวิตจริงๆก็คือ พอเลิกงานเสร็จปุ๊บค่าตัวให้เขาแค่นั้นเองนี่คือชีวิตจริง นะแต่ถ้าอีกในหนังก็คือในหนังอีกแบบหนึ่งอุ้ยแรก ๆ ก็ โอ้กว่าจะเข้ากันได้จะทำใจลำบากนะ เพราะว่าเหมือนจะไม่ค่อยสนิทกันมาก่อน นะเราตามบทแต่เขาว่าเล่นไม่ตามบทเท่าไหร่
เล่นจริง
เล่นจริงเจ็บจริง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ติดอยู่แล้ว
ครับผมรู้สึกว่าสนุกดีครับ
ใช่ครับแล้วทุกคนก็เหมือนกับพี่ๆน้องๆเราอยู่แล้วเคยเจอกันอยู่แล้วติดตามผลงานกันอยู่แล้ว
ครับผม
ยิ่งมาเล่นด้วยกันก็ยิ่งสนุกกันเข้าไปใหญ่
ใช่แต่เพิ่งเคยเจอพี่นายครั้งแรก
นี่พระเอกเรา
ก็ฝากน้องใหม่ไปด้วยนะสองคนเลย
ครับผม
อาไทยก็เป็นตลกรุ่น generation ใหม่
ครับผม
น้องกัดนี่ก็กำลังมาแรงฝากบอกไปเลยตอนนี้คุณพ่อคุณแม่อะไรมาดูเยอะแยะมากมายฝากไปเลยน้อง
อยากเดี๋ยวชวนเลยฮะเดี๋ยวฝาก
ไปเลย
ใครบ้าง
8 สิงหามาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาอาติมอาซออาเฮียอากูลูกปุ่นลูกแป้นประแจมประชอยดูนิดดูหน่อยดูอีดดูแอดบ้านมือปืนปืนมือมีดนะฉับนะเฉิบนะเกิบนะกิ่งลูกจุกปะขันตะพุ่มยายแผ่นนะแผ่นยายพุ่มตะพุ่มยายชวงม่วงยายหายยายไทยยายบอลนะบับยายบิงเด็กเล็กๆมีน้องจุกน้องโกนน้องโลน้องเปียงต่ำน้องเตี้ยไอ้แดงไอ้ดำไอ้เขียวไอ้ขาวมะพร้าวส้มโอมะแฟงแตงโมจะโยฮิว
แรกๆเราอาจจะตื่นเต้นเขาครับเพราะเราเคยเห็นเขาแต่ในทีวีอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็แต่พอได้อยู่กันสักพักก็กลมกลืนจากเป็น
กลมกลืนเท่ากับอธิบาย
เราเริ่มมีความเป็นเนื้อเดียวกันเริ่มจากพี่น้องเริ่มกลายเป็นเหมือนในบทเราเริ่มเป็นเพื่อนกันจริงๆบางเรื่องเราก็คอยให้กำลังใจกันบอกเฮ้ยนะต้องสู้นะเรื่องบางเรื่องเรามีประสบการณ์ผ่านมาก่อนก็ต้องบอกเฮ้ยนะสู้ในเรื่อง ผมพูดในเรื่องนะพี่นะ
อย่าร้อนตัวดิ
ไม่ใช่
ในบทหนัง
ผมพูดในบทหนังนะคือเราเรื่องบางเรื่องอ่ะมันจะผ่านยากแหละ
อาชีพต่างๆ
แต่ถ้ามีเพื่อนอย่างเราคอยให้กำลังใจอ่ะมันจะผ่านไปได้ มันก็มีเยอะอย่างอาจเรื่องบางเรื่องเรามีประสบการณ์ผ่านมาก่อนเงี้ยเราก็คอยให้กำลังใจเขาได้
ครับ
เรื่อง
วันที่เราแบบว่าเราเจอปัญหาเขาก็อยู่ข้างๆเรา วันนี้เราก็อยู่ข้างๆเขาแหละ ครับผมมานะนะมานะกับผมนะไม่เกี่ยวกับพี่นายนะ ในเรื่องนะ
ในเรื่องนะมัน
แต่ในเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่ไปสมัครงานนะแล้วเขาดูโปรไฟล์เป็นภาษาอังกฤษอ่ะแต่เราแบบพูดไปสอนพี่นายเล่นอ่ะ
ครับผม
มุกอะไรนะที่สอนไป อะไรนะ
แมวใช่ไหม
ผมสอนอะไรวะเดี๋ยว
โป๊ะเลย
อ๋อ
อะไรอ่ะเขาถามอะไรอ่ะแมวอะไรนะ
แมว cat แมทเสือเสื้อโค้ทเรือโบ๊ทข้างคาว bat แรดหนูคนนี่แมนแผนที่ map cap นี่ปูพริกหมูคูทีสฟิตปลาหมวก hat มาฮอตพอตหม้อด็อกเตอร์หมอไก่คอกด็อกหมางู snake egg ไข่ไอตาเพนปากกา book หนังสือมือนี่ hand
น้องนายห้องแบบนี้
เที่ยวเลย
เขาสอนผมบูด้วยนะ เขาสอนผมบู
กำกับคิวบูด้วย
สอนบูเลย
ใช่ครับผมตีลังกาตีรังผึ้งรังนกผมตีหมดนะ
เฮ้ย
ผมใช้พื้นที่ตรงนี้ให้ตีลังกาได้ไหม ดูถอยไปนี่ลูกมาไทยตรงนี้ไป
เอา
หนึ่ง
สอง 3
อ่ะในเมื่อน้องนายเห็นแล้วว่าตียังไงอ่ะขยับแต่น้องนาย เราเห็นแล้วน้องนายต้องทำได้ลูก
คือในเรื่องเนี่ยมันมีสลิงผมเลยกล้าไง
ตากล้องบอกไม่เห็นกล้องใหญ่ไม่เห็น
อะไรนะ คือในเรื่องมีสลิงเราเลยกล้าแต่ถ้าไม่มีสลิงเราก็ใจสั่นๆนิดนึง
แล้วพี่ไม่กล้าให้ผมทำทำไมแล้วพี่ไม่กล้าให้ผมทำทำไม ทำไปแล้ว
ไม่เป็นไรถือว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ครับผมแต่ไม่โกรธอะไรผมนะ
ไม่จริงๆมีตีลังกาหลังด้วยนะ
เฮ้ยตีกลับหลังนี้ได้ถึง3ตลบเลยนะ ตึ้งตึ้งตึ้ง
เอาเป็นว่าไปรอดูในภาพยนตร์ ครับพี่เดี๋ยวจะหมดความตกใจกันเลย